สวัสดีครับ ผมเอจากเพจ Sorare Thai Master นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเติมเงินเข้าเกม Sorare นะครับ ก็มีหลายคนที่เป็นหน้าใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามา เพราะว่ามันมีข่าวเรื่องของการประมูลการ์ดที่แพงที่สุดที่มีหลายสำนักข่าวก็ได้เผยแพร่ข่าวนี้ไปนะครับ ก็ทำให้หลายคนที่เข้ามาก็ เพิ่งรู้จัก Sorare นะครับ ก็วันนี้ผมจริงๆผมมีทำหลายคลิปไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วอะแต่คลิปเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเติมเงินเข้า Sorare ซึ่งไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วหรือ สอง อาทิตย์เนี่ยผมได้มีทำคอนเทนต์นี้ไปนะครับ ตามหน้าจอก็คือว่าการเติมเงินเข้าแล้วก็ถอนเงินออกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโฟกัสไปที่การเติมเงินเข้าก่อนนะครับ ซึ่ง Sorare เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเอ่อเป็นเกมแฟนตาซีฟุตบอลที่สามารถเทรดการ์ดได้ที่อยู่บนระบบบล็อกเชนนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่อยู่ในแวดวงการเล่นเกมในบล็อกเชนพวก GameFi ต่างๆนะครับ หรือว่า เป็นคนที่เล่น DeFi อยู่แล้วอะแล้วก็เทรดเหรียญคริปโตเนี่ยอาจจะเคยรู้จัก MetaMask อยู่นะครับ รู้จักว่าการโอนเงินเข้า MetaMask ทำยังไงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมจะบอกว่าเกมเนี้ย ต่อให้อยู่ในบล็อกเชนอะแต่เกมเขาสร้างระบบขึ้นมาเพื่อไม่จำเป็นต้องใช้ MetaMask ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะใช้วิธีการซื้อตัวนักเตะหรือประมูลนักเตะโดยการใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต และก็บัตร V-Card ได้โดยตรงนะครับ ซึ่งในที่เนี้ยผมอะ คือผมอยากจะบอกว่าการเริ่มเล่น Sorare เนี่ย การใช้ MetaMask เนี่ยมันจะเสียค่าธรรมเนียมหลายต่อ เพราะว่าไอ Sorare เนี่ยอยู่ในระบบบล็อกเชนของเอ่อ Ethereum ซึ่งมันมีค่าแก๊สที่แพงในการโอนเข้ามานะครับ ผมเลยไม่อยากจะให้มือใหม่เนี่ยมาใช้ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่รู้จัก MetaMask ดีก็อยากให้มองข้ามการ MetaMask ไปก่อนนะครับ ส่วนคนที่เคยเล่นพวกเกม DeFi ต่างๆแล้วอะ ก็อยากจะบอกว่าเกมเนี้ยเรามาใช้บัตรเครดิต ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ไม่มีการเสียค่าแก๊สนะครับ ที่สำคัญมันก็ยังง่ายต่อการใช้งานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหน้าหน้า Sorare แล้วก็ทำให้ดูนะครับ คือใน Sorare เนี่ย ผมก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่อธิบายตลาดซื้อขายนักเตะไปแล้ว ซึ่งจะขอสรุปว่า มันมี สอง แบบก็คือมีตลาดซื้อขาย ที่เป็นการประมูลนักเตะ ถ้าเรากดไปที่ Market ตรงนี้นะครับ มันจะมี สอง ส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือเป็นการประมูลนักเตะ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็น auction หรือว่าการ bid ซึ่งอันเนี้ยเกมคือเจ้าของเกมเนี่ยเขาจะเป็นผู้ลงการ์ด หรือว่าเรียกภาษาบล็อกเชนว่าเป็นเป็นการมิ้นการ์ดเอาไว้อยู่ในระบบบล็อกเชน แล้วเราก็ไปประมูลแข่งขันกัน เพื่อประมูลการ์ดเข้ามาอยู่ มาเป็นของเรานะครับ จะอยู่ด้านซ้าย ส่วนด้านขวาเนี่ย Manager Sale มันก็คือการที่คน ไปประมูลการ์ดมาเรียบร้อยแล้ว แล้ววันใดวันหนึ่งเขาก็อยากจะขาย เขาก็จะมาตั้งขายเอาไว้ ซึ่งมันก็จะไปอยู่ส่วนขวา ส่วนขวาเนี่ย ถ้าเรากดเข้าไปนะแล้วก็เข้าไปซื้อตัวเนี่ยมันจะเรียกว่า buy มันจะเป็นปุ่ม buy นะครับ ให้เปรียบ ให้แยกความแตกต่างก็คือปุ่ม buy ก็คือเราสามารถซื้อ แล้วเราก็ใช้เงินจำนวนที่เห็นได้เลยนะครับ มันก็จะ ตัดตัดบัตรได้เลย หรือว่าจะใช้ อี ที เอช ที่อยู่ในกระเป๋าเราก็ได้ อันนี้คือจะซื้อตามจำนวนที่เขาตั้งไว้เลยนะครับ แต่สำหรับ ถ้าไป Market แล้วก็ไปที่ New Card เนี่ย มันจะเป็นการ bid ซึ่งการประมูล bid เราน่าจะเข้าใจกันตรงกันก็คือ ถ้าเรากด bid ไปหนึ่งตัวเนี่ย แล้วเราก็ไปเพิ่มเงินไปเรื่อยๆ จนคนที่ชนะ ก็จะได้การ์ดใบนั้นไป ส่วนคนที่แพ้เกมก็จะคืนเงินให้นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่คนชอบถามเหมือนกันว่าประมูลแพ้แล้วคืนเงินไหม คืนนะครับ ก็เราก็จะสามารถ เลือกตัวนะครับ อันเนี้ยมันก็จะเลือกเป็นการ์ด limited ถ้าเราต้องการแค่ limited เราก็สามารถเลือกได้ เราจะสามารถ มาหาตัวหรือว่าเราเราสามารถ search ตรงเนี้ย ซึ่งในคลิปที่ผมอธิบาย ตลาดซื้อขายไว้มีผมอธิบายไว้ทุกอย่างหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ คราวเนี้ย จริงๆ มันสามารถใช้ร่วมกับ Sorare Data ได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวสำหรับมือใหม่ก็ต้องลองศึกษา Sorare Data กันด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันสำหรับการเล่น ก็ถ้าเราไปที่ Live Auction ตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน ขึ้นมาเหมือนเหมือนกันเดสเลย แต่ความโดดเด่นของ Sorare Data มันจะบอกข้อมูลที่ละเอียดกว่า เช่นเนี่ย มันจะบอกว่าตอนเนี้ย ในตัวเดียวกันเนี่ย มันจะ อันนี้มันขึ้นแค่ราคาตั้งขายใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย เนี่ยสิบเก้าดอลลาร์เนี่ย หรือว่าเป็น อี ที เอช เนี่ยก็ว่ากันไปนะครับ เหลือเวลาตรงนี้ใช่ไหม เราจะ bid ไหม ตรงนี้มี bid สี่ไปสี่คนนะครับ คราวนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้แต่ใน Sorare Data มันจะละเอียดกว่าก็คือ มันจะบอกตรง สาม day average ก็คือค่าตัวของนักเตะที่มีการซื้อขายในช่วงเวลา สาม วัน เป็นเท่าไหร่ แล้วก็ best market price ก็คือราคา floor ครับ ราคาต่ำสุดที่ตอนนี้คน คนมาตั้งขายเท่าไหร่ พูดง่ายว่า ก่อนที่จะ bid เราจะรู้เลยว่าถ้าเราซื้อนักเตะคนนี้ด้วยราคาแบบจ่ายเต็มอ่ะทันทีแหละเราจะได้เราจะใช้เงินตรงด้านด้านขวาเนี่ยได้เลยทันทีทำให้เราก็จะสามารถวางแผนในการ bid ได้ว่า เราไม่ควร bid สูงกว่า best market price ตรงนี้ อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ ก็มันพอเห็นภาพนะครับ ก็คือเราพยายามจะ bid ราคาเนี่ยให้ต่ำกว่า best market price นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะ bid สูงกว่าเรา เราอาจจะถ้ามีเราจะใช้วิธีการซื้อตรงเลยก็ได้ แต่อันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนว่าการ bid ด้วยบัตรเครดิตเนี่ยเราไม่ต้องเสียค่า fee เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเราซื้อต่อคนอื่นใน ในทางในในการ buy เนี่ย เราจะต้องบวกโดนบวกชาร์จค่า fee ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เวลาเรา bid เนี่ย เราก็จะสามารถ เดี๋ยวผมลองกด กดเข้าไปสักตัวนะครับ เวลา bid เนี่ย ซึ่งราคาตรงนี้มันคือราคา ราคาที่เขาเรียกอะไรช่องต่อไปที่เราสามารถ bid ขั้นต่ำได้ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ สามดอลลาร์ สามจุดสามสาม ใช่ไหมครับ ถ้าผมจะ bid มันก็ต้อง bid ที่ สามจุดแปดแปด ทันที อันนี้คือเกมมันตั้งมันคำนวณมาให้เป็นล็อกๆนะครับ อันนี้ก็เราก็ต้องทำตามเขาว่าว่ามันล็อกนี้ แต่เราอาจจะเพิ่มได้บางทีเรารู้สึกว่าเราไปดู best market price แล้วตัวเนี้ยมันไม่มีทางต่ำ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะ บางทีเราจะมาคิดว่าสมมติราคานักเตะมัน ห้าสิบ ดอลแต่เราคิดว่าเราจะได้ของฟรีได้ของถูกที่ ห้า ดอลอย่างเงี้ย ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนเกมที่มันยังไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า อาจจะมีความเป็นไปได้ แต่ตอนเนี้ยพอมันมีคนเล่นเยอะมาก มันมีทุกคนมาดักรอกันนะครับ ทั่วโลกมันมีการมาจ้องเวลากัน เพราะเขารู้แล้วว่าเขาสามารถทำกำไรได้จากการ bid ที่ค่าตัวต่ำ ดังนั้นการที่เราจะมาหวังจาก ห้าสิบ ดอลมาตั้ง หนึ่ง ดอลแล้วก็กะว่าตัวนี้จะได้เนี่ยค่อนข้างยากมากๆ ก็บางทีบางทีเราไป bid ทีละหนึ่งทีละหนึ่งแล้วมันมีสมมุติใช้เครดิตมันก็มีการเด้งเด้งเข้าเด้งออกในเรื่องของแบบธุรกรรมที่มันยกเลิกไปยกเลิกมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบสับสนได้เหมือนกันบางที อันนี้ก็แรกๆผมก็ใช้วิธี bid บ่อยๆนี่แหละครับ ที ๆ แต่ตอนหลังๆก็รู้สึกว่ามันมันเหมือนใช้เวลาไปเปล่าประโยชน์นะครับ เราก็คิดเลยสมมติว่าตัวนี้ ห้าสิบ ดอลลาร์เราจะลองดูแล้วเราดูไปแล้วช่วงเวลาเนี่ยไม่ค่อยมีคน bid เราจะลองตั้งสัก สามสิบ ดอล สี่สิบ ดอลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองไปไปรอมาดูว่าจะมีคนมา bid เกินเราไหมเราค่อยคิดต่ออะไรเงี้ยก็ได้นะครับอันเนี้ยถ้าเรา bid ด้วย credit card เนี่ยแล้วเราก็ add บัตรตรงนี้ผมผมล็อกบัตรไว้ตรงนี้มันขึ้น ถ้าจริงๆกดตรงนี้มันจะเป็น add card ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ใส่การ์ดเข้าไปนะครับ เราก็กดกดเข้าไป add credit card ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราใส่ชื่อนะครับ เราก็ใส่ชื่อตรงนี้แล้วก็หมายเลขบัตร เราก็ใส่หมายเลขบัตรตรงนี้เข้าไปใช่ไหมเดือนปกติเลย แล้วก็กด save หรือเปล่า ถ้ากด save ถ้าเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะ bid ต่อในตัวอื่น เรากด save ไว้ก่อนก็ได้เพื่อความสะดวก แต่ถ้าเกิดคิดว่าเดี๋ยว bid อันนี้เราก็อาจจะทั้งวันนี้ไม่ได้ bid แล้วเราก็ค่อยมาเอาออก เดี๋ยวผมสอนวิธีการเอาออกให้สมมติเรา save บัตรไว้นะครับ เราเราถ้าเราตราบใดที่เราไม่ไป setting เราเอาออกอะบัตรเครดิตจะคาเราอยู่ตลอด ก็คือถ้าเรามา bid อีกกี่รอบอะมันก็จะยังมันก็จะไม่ต้องกรอกแล้วอืมเราก็ add เข้าไปนะครับปึ๊บพอ add เข้าไปมันก็จะเนี่ยมันจะเป็นอันนี้แหละครับ แล้วถ้าพอเรากด bid ปุ๊บ อันนี้เดี๋ยวผมลองลองดูสักตัว เดี๋ยวผมขอเลือก ตัวที่ bid ไม่ชนะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ตั้งใจว่าจะประมูลตัวไหนเลย อันนี้แค่จะทำให้ดูเดี๋ยวผมขอแบบ อันนี้คือในหน้า Sorare Data นะครับ เราก็จะมาดูอันนี้เหมือนทำให้ดูไปเลย ผมจะหาตัวที่ ตอนนี้ค่าตัว คน bid อ่ะมันต่ำกว่า Best Market Price เยอะๆอะซึ่งพอมันต่ำกว่าเยอะๆเนี่ย โอกาสชนะก็จะจะน้อย เพราะว่า มัน มันมี gap เยอะเกินไปอ่ะ ผมก็เลยพยายามจะหาตัวที่มัน gap มันเยอะๆ แล้ว bid ไม่ชนะนะครับ เพื่อจะเป็นการทดลองให้คนเห็น ก็ค่อนข้าง หายากแล้วสมัยนี้ ค่อนข้างหายากเหมือนกัน มันจะมีวิธีก็คือตรงเนี้ย price filter ถ้าเราเลือก under best market price อ่ะ มันจะดึงแค่ตัวที่ตอนนี้ ราคา bid ตอนเนี้ย ราคาประมูลตอนนี้ ปัจจุบันน่ะ ต่ำกว่า ค่า best market price ราคา floor ครับ มันก็จะมันทำให้สะดวกในการดูหาตัวที่ bid ยังต่ำอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมลอง bid ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วผมกด bid ปุ๊บราคานี้นะครับ เรา ไปที่ credit card ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้การ์ดที่เราผม add ไว้มัน มันหมุนแบบนี้เนี่ยครับ ที่ผม add การ์ดไว้มันก็จะขึ้นมา แล้วผมก็กด bid ได้เลยนะครับ ตรงเนี้ย พอหลังจากกด bid ปุ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าเรา high end ละ ถ้าเกิดก็ตอนเนี้ย ผมก็จะเป็นคน bid ล่าสุดนี่ครับ อันนี้ชื่อชื่อ manager นะครับ ของผม ชื่อผมเองก็เนี่ยขึ้นละ ก็ เราสามารถ increase ก็คือเพิ่มของเราเองได้ เอออันนี้ผมก็จะปล่อยไว้ ถ้ามัน ถ้าเราชนะปุ๊บ มันก็จะ เข้ามาในบัญชีเราเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้credit card มันก็เหมือนกับ มีการตัดเงิน ตัดไอ้เครดิตไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราแพ้มันก็จะยกเลิกธุรกรรมนั้นไป ครับ ส่วนถ้าเป็นเดบิตก็จะเหมือนกัน มันก็คือมันจะตัดเงินเราไปก่อน แล้วมันก็จะคืนเงินมา แต่คราวเนี้ยความที่เป็นเดบิตที่ผมเคยใช้ตั้งสมัยแรกๆ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็เคยเป็นเหมือนกันก็คือ แรก ๆที่เรา bid กันอ่ะ มันก็ยังคืน คืนเร็วอยู่นะครับ คืนเงินได้ทันทีทันใดอยู่ แต่พอเรา เรา bid ไปเยอะๆขึ้นอ่ะ ไม่รู้ว่าธนาคารมองว่าการใช้งานของเราบัญชี มันทำให้เขามีการกักเงินไว้ในการคืนเงินเราอะทำให้สุดท้ายแล้วอะ ก็หลังจากที่โดนกักตอนแรกที่ผมเคยใช้อะมันก็ก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวเงินหายอะไรเงี้ย เราก็เลยพยายามถามทั้งทาง Sorare ส่งอีเมลไปทาง Sorare แล้วก็ถามธนาคารอะสุดท้ายมันก็เหมือนกับ มันต้องรออย่างเดียว ก็ มันก็อยู่ที่ แล้วแต่ธนาคารด้วย สุดท้ายก็ ในบัตรผมตอนนั้นเดบิตก็ ประมาณ สิบห้า วัน แต่ตอนเนี้ย ผมเห็นคนรีวิวเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ บางคนก็บอกโดนไปแบบ เกือบเกือบเดือนก็มีนะครับ นานกว่าผม ผมก็เลยพยายามจะบอกว่าเดบิตมันคืนเงินช้านะ อืม ถ้าเกิดใคร ใช้เนี่ย ซึ่งมันก็มีคนรีวิวเรื่อง V-Card อะ V-Card คืออะไรก็ V-Card คือบัตรที่คล้ายๆ บัตร เงินสดนี่แหละ บัตรทดแทนบัตรเครดิตก็ได้เอาไว้ใช้ของ True ซึ่งถ้าเกิดใครจะใช้ก็แค่ ผมไปลองไปลองสมัครแล้ว ก็คือ เราสามารถโหลด True Wallet มา เสร็จแล้วใน True Wallet มันก็จะมี มีมีเขาเรียกอะไรเป็น เป็นฟังก์ชันหนึ่งก็คือให้เรา add บัตร V-Card แล้วเราก็ ทำการยืนยันตัวตนในแอปเลยได้ภายใน ห้าถึงสิบ นาทีเราก็เสร็จเรียบร้อยอะเสร็จแล้วเราสามารถ โอนเงินเข้า True Wallet แล้วให้เวลาเรามาใช้บัตรนั้นนะ เหมือนคล้ายๆเป็นบัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตเราอะมันก็จะตัดเงินจาก True Wallet เราอันนั้นไป แต่ขณะเดียวกันถ้าบางคนอยากจะใช้ credit card เข้าไป add อยู่ใน V-Card ก็ได้นะ มันก็ เราเหมือนเราใช้ V-Card แต่มันก็ตัดเงินจากบัตรเครดิตเราเหมือนกัน อันนี้ก็ ก็มันก็สะดวกเหมือนกัน แล้วก็หลายคนก็รีวิวใช้ ผมไม่ได้ใช้เอง แต่ผมเห็นคนรีวิว ว่าเออโอเคนะ ดีกว่าบัตรเดบิตทั่วไปด้วย ก็เลยเวลาใครมาถาม ผมก็เลยบอกว่าถ้าไม่มี credit card อะก็ลองใช้ V-Card ส่วนอย่างที่บอกอะ MetaMask เนี่ยก็คือ ก็คือให้ให้ลืมไปก่อนเลย ให้ลืมไปก่อน คือคนที่เหมาะสมสำหรับการใช้ MetaMask ก็คือมีเงินจำนวน มากระดับหนึ่ง เพราะว่า ถ้าค่าธรรมเนียมมาประมาณ สองพัน เนี่ยรวบรวมก็คือ สมมติจาก Binance โอนมาด้วย อี ที อี ที เอช เนี่ยโอนมาที่ มาที่ MetaMask เนี่ยอาจจะเสียค่าประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ก่อน แล้วพอเราเงินเราอยู่ใน ใน MetaMask ใช่ไหมเราจะต้องโอนอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อ วิธีโอนก็คือสมมติเราเงินอยู่ใน MetaMask แล้วอะเรามาต้องกดกระเป๋าตังค์เนี่ยเราก็ต้อง deposit เราจะต้อง connect กับ Meta MetaMask ก่อนแล้วเรา ต้อง deposit อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ อันนี้ผมไม่ได้ connect MetaMask นะ ถ้า connect ปุ๊บ เราสามารถกด MetaMask ได้ แล้วมันก็เนี่ยเราต้อง connect ตรงเนี้ย เนี่ยทั้งมันก็จะ connect กับ MetaMask ใช่ไหม เสร็จแล้วเราสามารถเอาเงินจาก MetaMask เข้ามาได้ ก็ได้ ก็คือพูดง่ายว่าต้องสองต่ออะ เราต้องโอนไปที่ Binance ก่อน แล้ว Binance ก็ต้องโอนมาที่ MetaMask พอ MetaMask เสร็จแล้วอะ เราถึงจะเข้ามา Sorare แล้วก็ต้อง เอาเงินจาก MetaMask อะเข้ามาอีกทีมาไหลต่อ ซึ่งมาเครดิตจะสะดวกกว่า อีกข้อหนึ่งสำหรับการซื้ออันนี้นอกจากซื้อแบบ แบบประมูลที่ผมทำให้ดูแล้วนะ ก็มีการซื้อแบบผู้จัดการเมื่อกี้ที่เกริ่นไปแล้ว อันนี้ ทำให้ดูเร็วๆว่าเหมือนกันเลย เมื่อกี้ กด buy แล้วก็มีบัตรเครดิตกดปุ๊บเข้าเข้าเลยอย่าไปกดพลาด เพราะว่าผม ผม add ไอ้บัตรเครดิตไว้แล้ว กด buy ปุ๊บเรียบร้อย อืมก็คือเราก็ซื้อทันทีเลย เพราะว่าเรา add บัตรเครดิตไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วมีอีกวิธีหนึ่งอีกอันหนึ่งอันเนี้ยคือสมมุติคนตั้งขายไว้ใช่ไหม แต่เราอะเห็นว่าเขาตั้งสมมติเขาตั้งไว้ หนึ่งร้อยดอลสมมตินะหนึ่งร้อยดอลแต่เราอยากต่อรองเราสามารถต่อรองเขาได้ ซึ่งวิธีการต่อรองอะ มันก็มีวิธีการ เข้าไปที่การ์ดใบนั้น เข้าไปที่ตัว Manager เขา ถ้าเกิดเขามี Discord เราสามารถไปคุยกับเขาได้เพื่อต่อรองราคา กับอีกวิธีหนึ่ง เราไม่ไม่คุยเขาไม่ได้มี Discord แต่เราซื้อตัวเนี้ย เราจะสามารถ เขาเรียกเราสามารถ เสนอเงินให้เขาได้แลกกับการ์ดที่เราต้องการ ก็ใบที่เขาตั้งขายนั่นแหละ โดยการไปที่ trade ตรงนี้ แล้วเราก็ เราก็ กรอกเงินเข้าไป ว่าเราต้องการตรงนี้เป็นดอลลาร์เราก็กรอกไปสมมติห้าสิบสมมติผมกรอกไปห้าสิบนะ เออตรงนี้ผมไม่อยากกรอกเดี๋ยวพลาด แล้วก็ การ์ดที่เมื่อกี้ที่เราเห็นเขาแล้วเราจะจะซื้อเนี่ยเราก็ใส่การ์ดเข้าไปได้เลย เนี่ยไอ้ไม่ใช่อันนี้ หลังจากนี้คือการ์ดเราที่เราส่งให้เราไม่ส่งเรากดเลขศูนย์หรือว่ากด next ไปได้เลยอันนี้คือการ์ดเรานะ มันจะมันจะแลกกันได้ อันนี้เขาจะเขียนละอันนี้การ์ดของไอ้ Daniel Daniele เนี่ยจะส่งให้คุณก็คือเราก็เมื่อกี้สมมติสักคนหนึ่งที่เราต้องการ อืมแล้วเรา เนี่ยเราก็ next ถ้าเรา submit เนี่ยมันจะขึ้นละก็คือ Daniel มันจะมันจะสรุปให้ดูอีกทีหนึ่ง Daniele จะส่งการ์ดอันนี้มาให้ แล้วก็ submit เอออันนี้อย่าไปกดมั่วนะเดี๋ยวเขามองว่าเรา scam เดี๋ยวเขาไปแจ้งทาง Sorare โดนแบนไม่รู้นะอย่าไปแบบ อย่าพยายามอย่า คือ บางทีเราคิดว่ามันเป็นออนไลน์อ่ะเราจะสามารถจะจะส่งมั่วๆหาใครอะไรเงี้ยมันก็บางทีเขาโกรธเขาจดชื่อไว้เขาไปส่งลงทวิตเตอร์เขา แบนเราหรืออะไรเงี้ยมันมันไม่ไม่คุ้มนะ อืมมันมันมีคนที่เขาเอาไปประจานนะอืมแล้วมันเคยมีช่วงหนึ่งที่เป็น scam เยอะๆอะ ทาง Sorare ก็มี มีจัดการแบนอะไรด้วยนะถ้าเกิดเราแบบสมมติราคาร้อยดอลแต่เราไปเสนอแบบ ไม่จ่ายอะไรเลยแล้วเขาไปกดผิดกดพลาดเงี้ยเราการ์ดมาเป็นของเราอะ สุดท้ายเขาไปแจ้งอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเราเป็นโจรอะเอาง่ายๆอันนี้อย่าไปกด submit มั่วอันนี้ก็กดกลับไป แต่เขาเนี้ย ประเด็นคือถ้าเกิดเราจะซื้อด้วย การใช้เทรดอะ เราจะไม่สามารถใช้บัตรเครดิตได้นะครับ เราจะต้องมีเงินอยู่ใน อี ที เอช ตรงนี้ก่อน คราวเนี้ยคนก็ถ้าคนใหม่เล่นก็จะแบบสงสัยว่าอ้าวแล้วผมจะมี อี ที เอช มาจากไหนเนี่ยเพราะว่าผมซื้อการ์ดด้วยบัตรเครดิต แล้วมันก็ พอเราซื้อเสร็จมันก็จะกลายเป็นการ์ดมาอยู่ใน ในทีมของเราใช่ไหม เอออยู่ใน My Card แล้วตรงเนี้ย ก็วิธีง่ายก็คือเรา ถ้าเราอยากจะ เสนอเขาในตอนหลังอะเราประมูลนักเตะมาแล้ว ประมูลใครมาก็ได้บางที ประมูลราคาต่ำกว่าตลาดนิดนึง หรือว่าเท่ากับตลาดอะ แล้วเขานักเตะมันทำฟอร์มดียังไงราคามันก็ขึ้นไป เออ หรือว่าบางทีดาวรุ่งอะยังไม่ได้ทันลงเลย แต่มันดีมามันเกิดขึ้นมา โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีข่าวอะไร ก็มันก็สามารถทำกำไรได้ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้มี อี ที เอช ในกระเป๋าอะหลังจากที่เราไปประมูลนักเตะแล้วอะ เราก็ไปขาย พอเราขายอะทุกครั้งที่เราขาย หรือว่าหรือว่าเราได้ reward ใน ใน Sorare เนี่ย มันจะถูก มันจะถูกนำเข้ากระเป๋าเราในด้านขวานี้นะ มันจะยังไม่ได้ไปไหน เออ แล้วก็ สมมติเราขายตัวไปหนึ่งตัวปุ๊บ มันก็จะ อี ที เอช จะอยู่ในนี้ นั่นแหละ พอหลังจากที่เราประมูลเสร็จ แล้วเรามาขาย อี ที เอช อยู่ในกระเป๋า หลังจากนั้นเราถึงจะไป offer คนอื่นได้ ไป trade หรือว่า ไป offer ได้ เพราะเรามีเงินในกระเป๋าแล้ว อืม อันนี้ก็เป็นเทคนิค ก็ โดยรวมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก็คือทำให้เห็นว่าการประมูลการนักเตะทำยังไง ซึ่งอยากจะให้อยากจะแบบ แนะนำเลยก็คือให้ใช้ บัตรเครดิต หรือว่าถ้าเกิดบัตรเครดิตบัตรเดบิต หรือไปลองไปทำไปสมัคร WeCard ดูเพื่อมาใช้ ตอนนี้ยังไม่อยากให้ใช้ MetaMask ไม่ว่าจะเคยเล่น DeFi หรือยังไม่เคยเล่น นอกจากว่าคุณมีเงินทุนที่ค่อนข้างสูงแล้วคิดว่า ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้สนใจค่าแก๊สที่มันเกิดขึ้น เออประมาณแบบพันห้าสองพันอะไรเงี้ย แล้วแต่ช่วงเวลาเนี่ยไม่ได้สนใจ เพราะว่าเงินทุนสูงอะไรเงี้ย ก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดใคร ยังเป็นมือใหม่อยู่ ก็ยังไงก็ ฝากการใช้บัตรประมูล ซึ่งผมก็ใช้มาตลอดเนี่ย ผมเล่นมาประมาณ เกือบเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วอะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ยังไงก็ระมัดระวังเรื่อง ก็วิธีระวังที่ดีที่สุดก็คือเราก็ใช้แอนตี้ไวรัสไม่ใช้ Windows ปลอม แล้วก็ แล้วก็ เวลาที่เรา add บัตรไปแล้วอะพอเราเลิกใช้อะให้เราไปให้เราไปเอาออกอะเมื่อกี้ลืมบอกว่าเราจะจะสอนวิธีการเอาออกนะครับ ไปกดที่ Account เราตรงนี้นะครับ Setting แล้วก็ไปที่ Setting ตรงนี้ แล้วก็ Payment Method ตรงนี้นะครับ กดกากบาททิ้งไปเลยตรงเนี้ย เนี่ยกากบาททิ้งไปเลย เนี่ย your credit card have been removed ละเรียบร้อย อ่ะ มันก็จะออกเรียบร้อยละ refresh ก่อน refresh มันก็ออกละ ส่วน อันนี้ก็ เผื่อๆไว้ก็คือใครจะเปลี่ยนค่าเงินที่เราดูในเวลาซื้อตัวครับ เปลี่ยนค่าเงิน ให้เป็นดอลลาร์ ตอนแรกค่าตั้งค่าคนที่มาเล่นใหม่ๆ มันจะเป็น จะเป็นยูโรนะครับ เนี่ยเป็นยูโรเป็นปอนด์แล้วก็มี ยู เอส ดอลลาร์ ก็อันนี้ ส่วนมากค่าเงินยูโรไอดอลลาร์ล่างสุดเนี่ยจะเป็นค่าเงินสากลที่เขาใช้กัน ยังไงก็ลองปรับดูให้เหมาะสมนะครับ จะได้ มันจะได้เขาเรียกว่า เห็นราคาตรงกันไม่ต้องไปแปลงค่าให้มันสับสนวุ่นวายนะครับ ก็โดยรวมคลิปเนี่ยประมาณนี้ในการ ในการประมูลนักเตะแบบง่ายนะครับที่สุด ครับ ก็เดี๋ยวใครมีคำถามหรือว่าอะไรก็ถาม ถามมาหรือว่าอยากจะให้แนะนำเรื่องไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม เพจ Sorare Thai Master นะครับ ก็แล้วก็สามารถดูใน YouTube ได้เหมือนกัน Sorare Thai Master ไอคลิปต่างๆจะลงทั้งสองที่ ครับ แล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัคร เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ให้นะครับ คือถ้าสมัครด้วยลิงก์ referral เนี่ย ถ้าเพื่อนๆ ประมูล ประมูลการ์ดครบ ห้า ใบอ่ะ จะได้ฟรีการ์ด Limited ใบหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ